ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องปราจีนบุรีสเตชั่นนะครับ ในวันที่ 14 เดือน 8 นะ 68 นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้ก็มาแอบส่อง ที่สถานีรังสิตนะครับ ก็ มา ถ่ายกันบนรถไฟเล่นๆนะครับ 109 นะครับกำลังเข้าอยู่ครับ ขบวนที่ 109 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ รถเร็วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบครับที่สถานีรังสิตที่สถานีรังสิตรถจอดเทียบชานชาลาที่
ได้ QSY หรือเปล่าเอ่ย
6 ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 109 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่
มองไม่เห็นหัวเลย หัวมันไม่มาทางนี้เลย
เที่ยวเวลา 14:43 น.ผู้โดยสารที่ตั๋วใช้ในการโดยสารและกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วโปรดขึ้นบนขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
หัวมันมาไม่ถึงนี่ ก็เดี๋ยวรอออกครับ แป๊บหนึ่ง พักก่อน
ที่ขบวนรถเร็วขบวนที่ 109 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ที่กำลังจอดเทียบชานชาลาที่
กำลังจะปล่อยออกแล้วครับ
6 ได้บริการนำขบวนออกจากสถานีรังสิตครับขบวนนี้ออกจากสถานีรังสิตไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี อยุธยาชุมทางวัดภาชี
ได้ QSY จริงๆด้วย
ท่าเรือเป็นไปครับ
เสียงหวีดใช่เลย
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารโปรดอย่าขึ้นหรือลงในขณะที่ ขบวนรถกำลังเคลื่อนหรือใช้บันไดและข้อต่อเป็นที่โดยสารปลายทางขณะได้รับอันตรายจากขบวนรถนะครับ
มาเลยครับ เปิดไฟกระพริบกระพริบกระพริบมาแล้วครับ มาแล้วหมายเลขอะไรเอ่ย ไม่ได้เจอนานเลย QSY ดันมาเลยครับ เบิ่งครับผม หมายเลข 5232 อุ้ย อุ้ย 5232เสียด้วย โอ้โห เป็นมุมที่สวย กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะครับ 109 โอ้ พ่วงแดวูไปด้วยครับ มีทั้งอ้วนทั้งผอมแล้วครับ แดวู ไปแล้วครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ